สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะวันนี้นะคะ เพื่อนๆกุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนมาปลูกผักสวนครัวกินกันในช่วงอากาศแล้งๆแบบนี้นะคะเพื่อนอยู่ในเมืองอยู่พื้นที่แคบๆนะคะเราสามารถปลูกผักไว้กินเองได้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ กุหลาบแดงก็จะปลูกเอาไว้นะคะนี่ก็มีหลายต้นนะคะมี มีหลายอย่างอยู่นะคะแต่ว่าหลักๆวันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะปลูก ผักบุ้งนะคะผักบุ้งปลูกใส่กระถางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะปลูกเอาไว้นะคะแต่ว่าเทคนิคการปลูกผักบุ้งให้ออกมาสวยในแบบนี้นะคะเนี่ย ได้กินตลอดนะคะเด็ดตลอดเลยนะคะเพื่อนยิ่งเด็ดเขาก็จะยิ่งแตกออกมาใหม่นะคะและนะคะเมื่อเราเด็ดแล้วทำให้ผักบุ้งของเราแตกมาใหม่เราทำยังไงนะคะให้เขาแตกยอดอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้กินเรื่อยๆเคล็ดลับ มาดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะเพื่อนๆวิธีปลูก จนวิธีการดูแลเลยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้ผักของเราเนี่ยแตกออกมาตลอดเลยไม่ขาดเลยนะคะไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆกุหลาบแดงก็จะใช้กะละมังเก่าตัวนี้นะคะก็เคยเป็นกระถางปลูก คุณนายตื่นสายอยู่นะคะอันนี้วันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนมาเป็นการปลูกผักแทนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ เราปลูกผักกินเองปลอดสารนะคะเพื่อน เนี่ย ก็จะรื้อจากอันนี้ออกมานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะ มีกระมังเก่าๆอยู่นะคะก็สามารถที่จะนำมาปลูก ได้นะคะ นำมาปลูก ผัก ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ถอนออกให้หมดเลย นะคะกระถางเก่าๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้นะคะจะรื้อ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเนี่ยค่ะ ดินตัวเดิมนะคะไม่ต้องไปหาดินตัวใหม่นะคะอันนี้กุหลาบแดงก็ ทำจากกระถางที่มีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายเลยนะคะปลูกง่ายๆได้กินตลอดไม่ต้องซื้อเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำไว้กินได้หลายๆกะละมังเลยนะคะ ครัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆรอดไปเลยนะคะซื้อผักบุ้งไม่ต้องซื้อผักบุ้งอีกต่อไปนะคะถ้าลองทำตามกุหลาบแดงนะคะเพื่อน ได้กินตลอดค่ะ แล้วเราก็ปลูกสลับเอาไว้แบบนี้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆมีดินอยู่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่าไม่มีแบบนี้เพื่อนๆก็ซื้อไอหากระมังเก่าๆอะค่ะ หรือกระถางก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเอาดินใส่ในกระมังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กะละมังนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเจาะรูก็ได้นะคะเพื่อน แต่ถ้าเจาะ ถ้าเจาะอยู่แล้วนะคะก็ได้เหมือนกันแต่ว่า ทางที่ดีถ้าเราไม่เจาะนะคะจะดีกว่านะคะปลูกผักบุ้งเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน เราก็หายอดผักบุ้งมานะคะผักบุ้งที่เพื่อนๆซื้อมาจากตลาดนะคะแล้วก็ เราก็เด็ด เอามานะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ และนี่แหละค่ะกุหลาบแดงก็จะเด็ด เหมือนผักบุ้งที่เราซื้อมาเราก็เด็ดแบบนี้นะคะเด็ดมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อน เนี่ยเราเด็ดออกมาเนี่ยเอาไปแบบนี้มาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เด็ดมานะคะเราต้องการที่จะปลูกนะคะเด็ดมาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนผักบุ้งที่เราซื้อมาก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย เพื่อนๆก็นำมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะรากที่เราซื้อมานะคะแล้วก็เอามาแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยกุหลาบแดงก็จะตัดจากต้น อื่นๆนะคะเอามาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ก็เด็ดเอามานะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันเลยนะคะ และนี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะนำผักบุ้งตัวนี้ละค่ะมาปลูกนะคะ อันนี้เราก็ฝังแบบนี้เลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราซื้อ มานะคะเรากินไม่หมดเราก็เอามาปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราจะมีผักบุ้งกินตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยขนาดว่าแบบนี้ก็ยังติดนะคะทำไว้แบบนี้ ปลูกผักกินเองแล้วก็ปลอดสารเคมีแล้วก็จะกินตอนไหนเราก็มาเด็ดได้เลยนะคะไม่ต้องวิ่งไปร้านค้านะคะ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆอยากมีผัก ผักที่ปลอดสารพิษกินเองนะคะเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อผักบุ้งมาเพื่อนๆตัดรากออกมาแล้วก็มาปักแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ปักไว้แบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ เนี่ยเราก็เด็ด ให้เต็มนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เด็ดอีกนะคะเพื่อนๆ อ่านี่ค่ะ พอเพื่อนๆทำแบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆก็เอาน้ำใส่เลยนะคะใส่น้ำเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็รดน้ำไปแบบนี้เลย แล้วก็วางไว้ที่ร่มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ และเพื่อนๆก็วางไว้นะคะ วางในร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าผักบุ้งแก้วตัวนี้นะคะ เราสามารถปลูกไว้กินนะคะ เราต้องการให้ใบเขาสวยนะคะ เราไว้ในร่มค่ะ อยู่ใต้สแลนหรือใต้ชายคาบ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะทำไว้แบบนี้เองนะคะ ภายในอาทิตย์เพื่อนๆจะมีผักบุ้งตัวนี้เด็ดได้กินเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงทำเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ว่าเขาจะแตกกอเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยปลูกเอาไว้ แล้วก็สามารถที่จะเด็ด เด็ดได้ตลอดเลยนะคะเพื่อนเนี่ยยอดสวยแล้วเห็นไหมปลูกไม่กี่วันเองนะคะ แค่สี่ห้าวันนะคะเขาก็แตกขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ นะคะ แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆกุหลาบแดงก็จะปลูก ถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกเอาไว้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำไว้แบบนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับนี้นะคะ นี่ขนาดเด็ดไปกินแล้วนะคะเขาก็แตกใหม่ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ เนี่ยค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะเด็ดไปหลายรอบแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วนี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย กุหลาบแดงก็ทำไว้หลายแบบนะคะ อันนี้ก็เราปลูกใส่กระถางแล้วมาแช่ไว้ในน้ำก็ได้นะคะนี่ค่ะเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกุหลาบแดงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ